ฉะนั้นพอจับคอร์ด G ก็จะเป็น หนึ่ง สาม ห้า ตามสูตรนะครับ ของ G major ก็คือ หนึ่ง ก็เป็นตัวนี้นะครับ สาม ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ห้า ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้แล้วครับ สามโน้ตก็จับได้เลยครับ หรือจะย้าย position เหมือนอย่างเมื่อกี้ก็ได้หมดแล้วครับ ย้ายจาก เรตัวนี้ครับ หรือ D ไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ ก็จับเป็น ก็จะให้เสียงมีความเหมือนและความแตกต่างกันบ้างในเรื่องของ อ่า ความทุ้ม ความแหลม ความชัดอะไรอย่างนี้ครับ คราวนี้สมมติว่าเราไปเปิดหนังสือเพลง เราไปเจอเพลงหนึ่งที่แบบ อ่า เป็นคีย์ C และมีคอร์ด C major G major คอร์ด C major นี่ส่วน ส่วนใหญ่แล้วเราจะเรียกแค่ C นะครับ ก็คือเป็นคอร์ด C คอร์ด G แล้วคอร์ด A minor คอร์ด F คอร์ด D minor อะไรเงี้ย คอร์ดทั้งหลายเนี่ยเราสามารถสร้างได้เลยตามสูตรนี้เลยนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เราได้ C กับ G ไปแล้วนะครับ คราวนี้เป็น A minor เราก็มาดูว่า A major อ่า A minor สูตรคืออะไร สูตรของ minor ก็คือ สอง กับ สาม ห่างกันครึ่งเสียง แล้วก็ หก กับ เจ็ด นะครับ เราก็จะได้เป็น A ก็คือตัวนี้นะครับ C D E F G A นะครับ ก็เริ่มที่ตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม เอาไม่ใช่ โทษนะครับ เมื่อกี้เป็น major เป็น minor ก็ต้องเป็น หนึ่ง สอง สาม พอดีเลยนะครับ เป็นครึ่งเสียง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ย หกกับเจ็ด ห่างกันครึ่งเสียงครับ ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเราก็ใช้สูตร minor ก็คือ หนึ่ง สาม ห้า ก็จะได้เป็น หนึ่ง ก็เป็นตัว ตัวแรกนะครับ ตัว A C D E F G A ครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ตามสเกล minor เมื่อกี้นะครับ ห้า ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะได้คอร์ด A minor จับแบบนี้ครับ หรือจะย้าย position E มาไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะได้เป็น อย่างนี้ก็ได้นะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้ว เราก็ลองเล่นดูได้นะครับ อ่า แล้วคราวนี้เขาบอกว่า เพลงนี้ยังมีคอร์ด F ด้วย อ่า เราก็ไม่ยากครับ ตามสูตรเลยนะครับ F คือ C D E F F ก็อยู่ตรงนี้นะครับ F major ก็ตามโครงสร้างเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม เต็มเสียงนะครับ แล้ว สาม สี่ ครึ่งเสียงจึงโดดขึ้นมาข้างบนนะครับ สี่ ห้า เต็มเสียงมานี่นะครับ หก เจ็ด แปด เจ็ด แปด ครึ่งเสียงพอดีครับ ก็จะได้เป็น หนึ่ง สาม ห้า ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม ห้า ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะได้คอร์ด F major นะครับ ในเรื่องของการย้าย position ก็เหมือนเดิมครับ ย้ายยังไงก็ได้ ขอให้อยู่ในโน้ตสามตัวนี้นะครับ จะย้ายมาตรงนี้ก็ได้ อ่า คราวนี้เวลาใช้งานเราก็นำมาเล่นผสมเข้าไปนะครับ จากเมื่อกี้นะครับ C G A minor F C G A minor F อ่า ขอเน้นเรื่องคอร์ดนิดนึงนะครับ คอร์ดจับให้พร้อมกันลงพร้อมกันนะครับ เสียงคอร์ดจะผสมกันออกมาปูพื้นภายในบทเพลงนั้นนะครับ จับงี้ก็ได้นะครับ F หรือจะอย่างนี้ก็ได้ ฉะนั้นวันนี้เราก็จะได้ทั้งคอร์ด major และ minor เวลาที่เราไปเล่นเพลง อาจจะแบบร้องเข้าไปอะไรอย่างนี้ เป็นเพลงร้อง อาจจะยังไม่เล่นเมโลดี้ทางนี้นะครับ